สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่องที่มันขยับ step ขึ้นไปอีกนิดนึง 31,990 CPU ครับ i3 12100F 4 Core 8 Thread ครับ Turbo 4.3 GHz Mainboard ก็จะเป็นตัว MSI Pro H610M DDR4 ตัวนี้ Memory ก็เหมือนเดิมครับ เจ้าประจำนะครับ 16 GB Dual Channel Bus 3200 ตัวการ์ดจอครับ AMD Radeon RX 6600 RAM 8 GB Storage เป็น Samsung ครับ SSD 980 ตัวนี้ขนาดความจุทั้งหมด 250 GB แล้วก็ Power Supply ครับ ANTEC ATOM B650 650 วัตต์ 80 plus Bronze เคสสวยนะครับ ANTEC NX 292 ให้พัดลมมาทั้งหมด 4 ตัว เดี๋ยวเราไปดู CPU Z กันครับ i3 12100F 4 Core ตรงนี้ 8 Thread ตรงนี้ 4.3 GHz Turbo Mainboard MSI H610M DDR4 Memory ครับ 16 GB ครับ DDR4 Bus 3200 SPD ก็ชิป Kingston RAM Kingston นั่นเอง การ์ดจอก็จะเป็นตัว AMD Radeon RX 6600 อยู่แล้ว GPU Z ก็จะมี Shader หรือว่าหน่วยประมวลผลเนี่ย 1792 Unify นะครับ Bus Width ของ RAM ก็ 128 บิต GDDR6 RAM 8 GB Bandwidth ก็ 224 GB per sec นั่นเองสำหรับ Forza Horizon 5 มาถึงก็ 2K เลยนะครับ 2560 คูณ 1440 ครับ ปรับ Ultra ที่ 2K ครับ นี่ไม่ใช่ Full HD นะ ถ้า Full HD สูงกว่านี้นะครับ Full HD ผมว่ามี 110 อะ 85 เฟรมที่ความละเอียด 2560 คูณ 1440 หรือว่า 2K ปรับ Ultra บางคนบอกพี่เปาครับ แล้วถ้า Full HD ล่ะ Full HD แน่นอนครับ frame rate เยอะกว่านี้อยู่แล้วก็คือ 1920 คูณ 1080 นะครับ 120 เฟรม ก็คืออย่างที่บอกแหละ ถ้าความแรงของการ์ดจอก็ประมาณ RTX 3060 นั่นแหละ ผมมองว่า 120 120 กว่าเฟรมเนี่ย เล่นได้อยู่แล้ว สบายๆ FiveM ฮะ 2560 คูณ 1440 หรือว่าความละเอียดที่ 2K นั่นเอง FXAA เป็น on ทุกอย่าง very high แม้กระทั่งตัว Shadow Detector ที่มีผลต่อ frame rate ก็เป็น very high ถ้าอยู่คนเดียวประมาณ 80 เฟรม 2K ปรับสุด มันก็โอเคนะ ถ้าเราไป Rebel ใช่ปะเฟรมอาจจะ drop ได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูกัน อย่าลืมถ้าผมปรับ 2K อยู่นะครับ โอ้โหคนอย่างเยอะ Rebel 58 60 เฟรมที่ Rebel ฮะ วันนี้คนอย่างเยอะเลยครับ ถ้าสมมุติว่า Full HD ล่ะ 1920คูณ880 ครับ จาก 60 กลายเป็น 80 เฟรม ถ้าคนเยอะๆ แล้วยังยืนได้ 80-90 เฟรมนี่ไม่ธรรมดานะครับ God of War ฮะ Full HD นะครับ ปรับภาพ Ultra ประมาณนี้ 65 60 เฟรม ยืนได้ ถ้าอย่างเงี้ย 2K เนี่ยจะเริ่มเหนื่อยละ เพราะไปไม่ไหว แต่ว่าบางเกมก็ 2K ได้ ถ้าบางเกมก็ Full HD ก็เพียงพอแล้ว ดังนั้นลองชั่งน้ำหนักดู เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ Battlefield V Setting ตรงนี้ครับ 2560 คูณ 1440 2K ปรับ Ultra ว่ากันเถอะ 104 เฟรมที่ Battlefield V Multiplayer ปรับภาพแบบ 2K แล้วก็ปรับสุดที่ Ultra ทั้งหมดด้วยนะครับ เหลือกินเหลือใช้ แต่ถ้าเราปรับเป็นแค่ Full HD ครับ บางคนสงสัยว่าเออพี่ปาผมเล่นแค่ Full HD ว่ะ มันดีเลยอ่ะ เอาตรงๆมันโอเคเลยอ่ะ 150 เฟรมฮะอ่ะสมมติไปเจอ smoke ร่วงประมาณ 10 เฟรม แล้วก็เด้งขึ้นมาใหม่ ลองพิจารณาดูแล้วกัน ฝากเครื่องนี้ไว้ด้วยครับผม 31,990 จาก iHAVECPU เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ